ตามประวัติเล่าว่าหลวงพ่อพระใสนั้นได้มีการอัญเชิญมาจากนครเวียงจันทร์พร้อมๆกับพระเสริมและพระสุข พระพุทธรูปทั้งสามถูกขนย้ายมาทางเรือข้ามฝั่งโขงมายังหนองคาย แต่ระหว่างเดินทางนั้นเกิดเหตุการณ์เรือล่มจนทำให้พระสุขจมน้ำหายไปเหลือไว้แต่เพียงพระเสริมและพระใสเท่านั้น วัดโพชัยเป็นวัดเก่าแก่อายุนับร้อยปีตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวหากได้แวะเวียนมาเยือนหนองคายก็จะต้องหาโอกาสแวะมาที่นี่ให้ได้สักครั้งหนึ่งเพราะเสียงล่ำลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพระใสพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองหนองคายเป็นพระพุทธรูปขัดสมาธิราบปางมารวิชัยในสมัยล้านช้างที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ที่นี่จึงเปรียบเสมือนวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดหนองคาย
ย้อนกลับไปในสมัยพระชัยเชษฐา พระองค์มีธิดาอยู่ทั้งหมด3พระองค์ ก็คือธิดาสุข ธิดาใสและก็ธิดาเสริม พระธิดา3พระองค์ก็มีความตั้งใจในการสร้างพระพุทธรูปขึ้นมา3ประจำพระองค์3พระองค์ พระ3องค์ถูกตั้งชื่อไว้ว่าหลวงพ่อพระสุข หลวงพ่อพระใส และก็หลวงพ่อพระเสริม หลังจากสร้างขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยก็ไปถวายในวัด นั่นคือที่มา